สวัสดีท่านผู้ชมที่มาฟังถึงฟังที่เราชมนะตอนนี้เราชมรายการ Family Gamer TV นะ
โดเรมอนด้วย
เราอยู่กับผมนะฮะKoonNotKunG นะกับ เพื่อนอีกสองคนนะที่จะมาเล่น HON ด้วยกันนะ
สามไอสัตว์
มีใครบ้างครับสามอะมีใครบ้างฮะ
มีเทเลโฟนครับผม
เทเลโฟนนะ
แล้วก็ซีโร่แล้วก็ K000
ให้เหรอ
ครับ โอเคครับ แล้วเมื่อไหร่จะเริ่ม
ครับผม
เฮ้ย
หนึ่งเริ่มนะ
น็อตแม่งความแฟนแน่เลย
โอเคครับอันนี้ มันเปิดให้หมดทุกตัวนะเอาเรามาเลือกกันดีกว่า
ไม่ใช่ มันให้เลือกทุกตัวถึงวันอาทิตย์
อ๋อเขาก็บอกนะว่าวันนี้มันให้เลือกทุกตัว
วันนี้
เออ
ก็มันให้เลือกทุกตัวไง
เฮ้ย วันนี้วันสุดท้ายเหรอ
ไอ้ยา
วันอาทิตย์มึงหลงวันอะไรวะ
วันนี้วันสุดท้ายเหรอเพ
วันนี้วันเสาร์
เอาเหรอ
ไอ้บ้า
เออเล่นตัวไหนดีวะ
ก็วันอาทิตย์พรุ่งนี้ไง
โอ้
โอ้
ย
จังหวะนี้นะครับ
น็อตเลือกตัวเดิมเลยครับผม
ตะวันเลือกตัวโหดมาแล้ว
เอ้ย
ตัวนี้ดีกว่าครับ
ไฟโซเนอร์ด้วยครับ
เฮ้ย
เห็นเขาบอกว่ามันลากได้
ผมแหม ลากได้ด้วยแหมรู้ได้ไงเนี่ย
นี่ไปฝากแข่ง
เก่งจริง
อย่ามาดูถูก
ออฟสองมานะเฮ้ยออฟสอง
จริงๆเบอร์
ถึงจะเล่นครั้งแรกก็เถอะ
เฮ้ยออฟหนึ่งดิ
ตัวไม่เล่นไหนหาแน่เลย
ๆไม่ไนท์ฮงไนท์ฮาวไม่เล่นหรอกปัญญาอ่อน
โนแมดแน่เลย
จังหวะนี้ครับตัวเดิมมาแล้ว
ดูแลเล่นตัวอะไร ตัวนี้ดีไหมนะ
อะไรเล่าโอ้ย Shadow Blade
อุ้ยมาซื้อทำไม ที่หอย
น็อตเยี่ยมไปเลยเนี่ยมึงต้องฝึกอ่านภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันเลือกตัวอะไรมามึงก็ฝึกอ่านเอาไว้
เออ
มันมีตัวหนึ่งที่อยาก
เฮ้ยเดี๋ยวกูฝึกอ่านบ้างแล้วว่าตะวัน
มันมีตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าเกรียนมากเลย
ไม่เป็นไร
อะไรบูท
ที่บอกว่ามันสามารถควบคุมอีกฝ่ายได้
บูทบูทบูทอะไรเนี่ยบูทแหวกว่า โอ้ย
ครับผม
ฟานออกอะไรเนี่ย
เขินชาโดว์เบดโดนบูทแบกยิงกระจายปะล่ะ
เอาละ ตอนนี้เรามาแข่งกันนะว่าใครจะมาถึงก่อน
มึงดูดิมีแต่ตัวแท้งฝั่งนู้น มึงไม่ต้องไปล่าแท้งดิมึงไปล่าเอจีเด
เฮ้ยแต่ตัวมึงยิงแรงนะเว้ย
เฮ้ยอะไรวะมันถึงกันหมดแล้ว
จังหวะนี้นะครับ
บ้านกูปั๊มลมมาดิ
บอกเลย
มาแล้วครับ
วูดแวกจะออกอะไรตอนนี้ชาโดว์แบ
โอ้ตัวอย่างใหญ่ครับ
กออกเกือบสามสีมาแล้ววูดแบกออก
ตัวอย่างใหญ่
รองเท้ากดออกขวด ออก ไอหน้าไม้ โอ้ยออกมาเยอะ
อุปกรณ์พื้นฐานนะเราจะออก
ช่างมันเถอะ
นี่หนึ่งนะ โอเค
โอ้ออกรองเท้ากดมาแล้วครับจังหวะนี้
รู้แล้วออกอะไรออกเกม
ตังหมดไปเลย
มาแล้วฮะ
เหลือตังอยู่ 7 บาท 7 บาทนะ
ตัวอย่างใหญ่
ตอนนี้วูดแบ็กทำยังไงโหยืนรอคีปนิ่งเลย อ๋อสองตัวนี้เดินมาโคตรห้าว
มันจะเดินมาหวานแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
คือเป็นไงโชว์ป้อมตีโชว์ความแข็ง
เออ มาเราจะรอเขาอยู่ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้วุฒแบกเดินกำชี้มาแล้วจะยิงเปิดเลยไหม จังหวะนี้โอ้ยยิงชี้ไปแล้วแล้วก็ลากไม่โดนไอ้โง่
<laughs> เอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้นะครับยิงแรกเลยยิงแรกเลยไอ้น็อตไม่เข้าอยู่แล้ว มันกระจอก
มาแล้ว ตาย ตาย จะตายไม่ตาย เออ ตาย แล้วก็ออกอะ
คุณตาย
กลับครับ กลับ กลับ เลือดเหลือครึ่งหลอด ไม่เอาฮะ
ตอนนี้นะครับรูทแบ็กเอา skill หนึ่งมาแล้วยังไง
เดี๋ยวครึ่งหลอดมึงกลับบ้านเลยครับ
นี่
นี
อัพกิว่ 2ฮะ
ยืนยิงนิ่งๆยืนยิงนิ่งๆโอ้โหยังโชว์ความหิวอยู่
หุยเฮ้ย โอ้โห
ชาโดบินเข้ามาทำไมก็มาลูกบ้าเปล่า
ถึงได้เพราะว่าครับเอ้ย
เอาไว้
เด็กก็โหดนะเว้ยบอกก่อน
มันจะไนเซอร์มาแล้ว
อะไรนะฮะ มาเลยฮะ เลยฮะ มาเลย
มาถึงนี่ผมได้ Energizer เป็นที่เรียบร้อย
นั่นแหละ จึก
เฮ้ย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 
นะฮะ
มึงจะไอ้น็อตมึงจะไอ้นั่นทำไม
อะไร
จึก
มึงไม่ลากอ่ะ
เรา
มึงทำถูกแล้ว
จึก
เฮ้ย
มึงต้องไปฟัง
จึกจึกยืนยิงนิ่งๆเลยจังหวะนี้
น็อตมึงจะเล่นยังไงก็ได้ที่มึงสนุกอ่ะ มึงเล่นยังไงให้
โอเคครับ
Shadow Blade เดินไปหว่าแล้ว
มึงสนุกอ่ะมึงเล่นเลย
โอ้ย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 
จึก
ไม่ไหวแล้วเว้ย
จึกจึกยิงแรกด้วยเป็นไงล่ะ โอ้โหแทบตาย
ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว
ตอนนี้อุนแบกจะหิวขนาดไหน จึกจึก
นี่ครับ
จึก
กลับบ้าน
จึก โอ้ยทีเดียวเอง
Let It Go ครับเคยฟังว่า
นี่ครับ ปล่อยมันไป
ตอนนี้ ทีมของฝั่งลีเจียนนี่ไม่ออกของอะไรเลย ตังหมด
ตังหมดนะ
ตอนนี้ฝั่งเฮลบอลยังไงเดินไปเติมขวดที่บ้านเลย และเดินออกมาแล้วครับจังหวะนี้
โอเคนะ เราได้ไอ้นั่นแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะ Brimstone
ไหนวะ อ๋อที่แดกไม้ทุย
ใช่
แจกไม้มึง90 บาทเอง
น็อต ลากน็อตลากลากน็อต
อุ้ยลากไม่ทัน sorry
จึก
เฮ้ย
ลากเลย
โอ้โหจังหวะนี้โดนแล้ว เหมือนลากตัวเองมาตาย
<laughs>
ลากมาฆ่าตัวตายยังไงไม่รู้
โอ้ย
ไอ้ ทำอะไรมึงเนี่ย
แทนที่จะกินต้นไม้ ไม่น่าซื้อมาเลย Brimstone เนี่ย
เรากินต้นไม้เวลากินแล้วมันจะเลือดเพิ่มเว้ย
ดีมาละ
แต่เพิ่มไม่เยอะนะ
ลาก
ตอนนี้ Shadow Blade นิ่งๆโอ้โห
เอาอุ้ยไม่โดน
ดึงอะไรเนี่ย
ใส่โซ่มัน
เอ้ย กลับกลับ
จึก
กลับ
จึก โดนสแมกดาวไปด้วยจังหวะนี้
เฮ้ย สแมกดาวเลยเหรอ
ยังไง ยังไง
ขวาเลย
โอ้ตอนนี้ต้องมาทำไมตะวันไม่หวานวะ
เราต้องใช้เทคนิคครับ
นี่ไง
โดยการ
ตังมีต้อง 1,300ไอ้บ้า
ล้อม
หุยน็อตวิ่งมาลอยแล้วยังไง ยังไงยังไงโอ้โหดึงอะไรอีกเนี้ย
อุ้ย กลับไม่อยู่
จึกจึกจึก
ธงแท้งกูยิงกระจายหมดอะ ยิงหัวแตกหมดอะธงแท้งอะ
ครับ
แต่ว่ายังไงโอ้วิ่ง
กลับ
น่าจะได้เลยวันนอ
มาโชว์ความถึกด้วย จะออกอะไรวะตะวัน
เดี๋ยวอ่าน skill นี้ก่อน
เอาเป็นวินวอล์ก
เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน 15%
เฮ้ยน็อตไม่ต้องกดสีแดงมามึงอะ
ไม่ฮะ
จะออกไอ้นี่เหรอ
ไม่เริ่มใหม่ครับเราไม่ยอมแพ้
เขาเรียกอะไรวะ
น็อตแม่งโคตรโหดเลยว่ะ
วินวอล์กวะ
อือฮึ
เล่นจนว่าเราจะแพ้นะ
โอ้แพ้เลย
ตอนนี้ยังไม่มีใครไปเอาของเลยใครจะไปเอาวะตอนนี้บ้าเปล่า
พ่อมึงตายสิเอาของ
เอ้าทำอะไร โอ้เมื่อกี้มีโชว์โหดด้วย
ใคร
นะตอนนี้ก็ยืนตีคีไปก่อนแล้วกันนะ
พึ่ง พุ่งไปไหน
ตอนนี้ก็ยืนตีอิมเนี่ยนี่
จะลองกระโดดขึ้นบ้านเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ วาร์ปมาเลยอ่ะอยู่แค่เนี้ย
อยากรู้ว่าอะไรอ่ะ
เจ้า
อุ้ยอุ้ย
ตายตาย
อยากรู้ว่าอะไรอ่ะอยากรู้ว่าล่ะ
ก
จืด
ลับอุ้ยไม่ทัน
จืด
สแมกดาว
จืด จืด อุ้ยยังไง
อุ้ยไอ
อ้าวไม่ตามด้วย
หา
เลือดเหลือจ้องหนึ่งไม่ตาม
อีกก่อน
โคตรบ้า
โอเค
เฮ้ยโดนโดดนะเว้ยโดนโดดนะเว้ยยังไงวะ
ใช้ขนส่ง
โอ้โห
นะ
โคตรเถื่อน
เอาแล้วมึงกดเดินทำไมดอนมึงว้าวลงมาแล้วมึงกดเดินอะ
โคตรเถื่อนเลย
อะไร
มึงว้าวลงมาแล้วมึงกดเดินแล้วมันจะมาให้มึงไหม
เอามาเล่าให้กูดิ
อ้าว
น็อต
เอามา
โอ้โห
อ้าวเล่นดีครับเล่นเลย
ตัวแทงเกิดตายนะเว้ยบอกเลย
มาสักทีมาป่านมาหวั่นไส้แล้ว
นี่ครับ
ไอ้นี่มึงทำอะไรเนี่ยเนาะช่วยกู
พลัง
ตีคีฟไงไม่เคยเห็นเหรอ
โจมตี45
ตะวันบวกตายนะเว้ย
45มึงดูของกูนี่เท่าไหร่
โอ้ย
จึกจึก จึก โอ้โหนี่ทีมนู้นมันฉลาดน้อยหรือว่ายังไงวะเนี่ย
จะดูว่าคิวผมยังคิวใครไม่ได้สักคนเลย
มึง โดนกูแม่งเลดเกิดแม่ง
ปวดหัวแล้วนะ
นะ ใครแหย่ม
สตรีมเซฟ
ใครกล้าแหย่มมา
วะ
นี่มึงโชว์อึดตีป้อมกูเลยเหรอ
มึงห่วงคิวอะตอน
อ๋อยา ไอ้
อ่ะครับกลับ
จืด
ตาย
จืดนี่ตัวแท้งจริงเหรอวะ
กลับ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  เออ
กูบอกแล้ว
วายนี่มันสายซับ ตัวทงตัวแทงอะไรล่ะไม่มี
อ๋อเลย โอเค ซับก็ซับ
นี่เหมือนมาปั๊มให้พวกนี้นี่หว่า
ไม่มีตัวแทง ไม่อันนี้ไม่บันทึกไม่ปั๊ม
เล่าละ
เฮ้ยตีป้อมป่านปล่อยได้ไงเนี่ย
ติวบ้าบาน
โอ้โหจึกหนึ่งแทบตาย
โอ้ยไม่ถึง ปาเดี๋ยวไปช่วยนี่แหละ นี่
เดี๋ยวไปช่วยด้วย
จะหนีไปไหนอะพี่
เดโดโคตรแมน
เอ้ย
ป่านบ๊ายบาย
ดูเขาเหรอดูคุณเคเขาเหรอดิ
โอ้ยกูขำ
กูหำ
ไปไปไปพุ่งหน้ามุ่งหน้ามุ่งหน้า
คุยกับน็อตแล้วปวดหัวว่ะ
โอ้จังหวะนี้ของมาแล้วยังไงวะตะวัน
หืม
90แล้วเหรอ
มุ่งหน้ามุ่งหน้า
น็อตไม่ออกของอ่ะ
ของให้ออกอะไรล่ะตังมี700
<laughs> อ๋อ
เออ ขาดเธอไม่ได้อันติ
ตะวันอยากนะ
อันติเลยอันติเลย
เย
ตีไปทำไมว่าเฟืองไหม
โคตรเฟี้ยวเลยเดือนติ
อะไรอะอันติมันทำให้เกิดอะไรขึ้นนะ ไม่รู้เรื่องเลย
มันทำให้ป่านมันตายเว้ย
อะไรวะ
โชว์เฟี้ยวดิโชว์เฟี้ยวตะวันโชว์เฟี้ยวดิ
กดใช้ skill เพื่อล่ามโซ่กับฮีโร่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ
จืด
ไอ้น็อต
ทำสร้างความเสียหายสภาพ150
ไอ้มูแต่อ่าน skill
อ้าวไปไปลูกน้อง
มันตายแล้วมูแต่อ่าน skill มึงอะ
นี่จัดการ
ตอนนี้ Shadow Blade ของก็ไม่มีนะครับโอ้โหแล้วก็บอกคนอื่นไม่ออกของ
เดี๋ยว
ของพวกมึงก็เท่ากันแหละ
ครับ เฮ้ยทำไมตอนแรกเห็นมันติดล่ามโซ่เนี่ยคราวนี้มันสี่มือแล้วอย่างกับโฟร์อาร์ม
มึงเป็นอะไรของมึงอะไรมาโฟอาร์ม
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
ตายยังไงจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห
น็อตมึงเข้ามาทำไม
โคตรเฟี้ยววินวอลคาป้อม
เออ
ท็อปไฟปะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องติวเข้มไงน็อตเวลาเล่นแล้วล่ะ
ท็อปวันว่าท็อปวันว่า
นี่มันเกมมวยปั้มชัดมีสแมกดาวด้วย
สแม็กแคม อุ้ยเซนเซอร์
เฮ้ย
อุ้ยเซนเซอร์
เอ็งแหย่มมากกล้ามาบุกถึงถิ่นข้า
โอ้ยจังหวะนี้ค่าประสบการณ์ของ
ไอ้ ทีมไม่มึง
รู้เปล่า
ตะวัน
รู้เปล่านี่ถิ่นพี่ปูเนี่ย
กับตังนี่รวมกัน 9,000 กว่าๆแล้ว
นี่ถิ่นพี่ปูรู้เปล่านี่
ผิดพี่ปุ๊
นี่
ตะวันดันป้อมเลยไหม
นี่ พลังโจมตี 60% เกินครึ่งนะฮะ
โอ้โห จะออกดาบไฟเลยเหรอ
ครับผม
โอ้ยเห็นมีตัวแท้งทีนี่ก็โหดจังเลย
นะ โดน
อ้าวนี่ดึงมาฆ่าตัวเอง
เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยกูอยากตาย <laughs> กูขอดึงมึงหน่อย
<laughs> หายเลยฮะ
น้ำตาจะไหล
มึงดึงกูไปฆ่ามึงเนี่ยนะ
ตะวันเอาแตกเลยเปล่า
โอ้
ปล่อยไว้ให้ป้อมก่อน
โอ้ยอ๋อ
โอ้ยได้แล้วเนี่ยตังเนี่ยออกได้แล้วดาบฟงดาบไฟ
เอาเฮ้ยกูสแมัคแล้วเอาผิดตัว
ไม่ โฟอาร์ม ตายเลย
เมื่อกี้เป็นสแมัคดาวไอ้ป่าน
วางตายเลย ตะวันอยู่แค่ตรงนี้เอง ไม่ไกลไม่ไกลหรอก
เนี่ยไอ้น็อต กูอิ่มแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
อ้าวอิ่มแล้วอ่ะ
แม่อิ่มแล้ว
อะไรวะเนี่ย
15-0 เลยเหรอวะ
จะแพ้ไม่ได้
10 นาที 15-0
จะแพ้ก็ขอแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี
ตะวันยังไงนั่น กูว่าแล
เฮ้ย้นี่มันเกมอะไรกันแน่เนี่ยมีต้นไม้ยังกับแท้งซอมบี้
ว
ต้นไม้ยิงได้
ตลกไอ้น็อตว่ะ
มึงไม่เล่นเลนแล้วมึงโห
ของคอยป้องกันด้วยนะ ไปแล้วครับลุยแล้วครับตอนนี้
กูได้โล่แล้ว
นี่มาให้หมด
จะออกดาบไขว้เลยเหรอ
ครับผม
เอาฮือโคตรจะเถื่อนบอกเลย
มาให้หมด
เอาคอนตัน
โอ้ยกดมั่วกดมั่วแล้วกดมั่วแล้ว
ใช่เหรอ ไม่ใช่ละ
น็อตมึงลองดึงไอ้ป่านมาเลยมันดึงได้นะ
นะ
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อย่าไปดึงนะเว้ย มึงเชื่อนี่มึงอย่างโง่เลย
<laughs> ตอนแรกก็เชื่อหรอก
แต่แม็กดาวแล้วอ่ะ
แล้วมึงวิ่งเข้ามาทำไมเนี่ย เอ้ยตะวันเมื่อกี้รู้สึกอะไรเปล่าวะ
ไอตัวนี้ ไม่ค่อยสร้าง damage เท่าไหร่เลยไม่ชอบ
สร้างดิ
มึง
แต่มึงฆ่ากูไม่ได้แล้วมึงจะมีเงินออกของทำ damage นะครับ
เฮ้ยของทำ damage ไปดูก่อนดิ
เฮ้ยโคตรจะเฟี้ยวเลย
มันด่ามึงควายมึงดูไอตัวด่าควายมันอยู่แต่ในบ้าน
เออ ไอ้เหี้ยอยู่แต่หลังป้อม ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่น่ามาด่าคนอื่น
อาวุธ พื้นฐานไหนวะ
บวกหน้าป้อมเลย
มา หน้าป้อมมึงก็หน้าป้อมมึงอ่ะ
ไหนว่าพลังโจม อุปกรณ์โจมตีพิเศษ
เอ้า ใครเขาบอกชาโดว์ตัวแทงวะ
โอ้ย
ตะวันยังไงวับนั่นกูว่าแล้ว
ซื้อมาสักอัน
โอ้โหสุดยอดเลยจังหวะนี้
โอ้ มีเมสซิส เฮ้ยอย่าทำลายต้นไม้กูกว่าจะปลูกมาได้ต้นนี้ไม่ได้ปลูกง่ายๆ
นั่นไงได้แล้วครับจังหวะนี้ฟอร์เซน
เดี๋ยว
เลดอีโกไปเลย
Let it go
นายแล้ว
ไม่นะต้นไม้โอ้รู้เปล่ากว่าจะปลูกมาได้ใครทำลาย
ฟอร์สเบิร์นนะครับจังหวะนี้ดาบควายมาแล้ว
เอ้ย เอ้ยไม้หมด
แม่ง skill creep หมดทุกตัวเลย
จืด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 ออกหมวกเขียวเลยเปล่าตะวัน
ไม่เป็นไร มึง skill ใครอ่ะ skill creep เลยเหรอ
จืด จืดจืด
นี่
จืด
นี่
จืด
เออ
โอ้โห
smash down
ตะวันเล่นอีกปะเนี่ย
ชาโดเบตถึงกับปวดตับวิ่งเข้าบ้านไปเลย
มามามา
2 นาที 18 สิ
ตะวันเล่นอีกปะเนี่ย
เล่นเดี๋ยวกู ไปอาบ
ลุยเลย เอาเลย ไอ้แพ้แน่
มึงไม่มีทางชนะแล้วมึงตายกันอย่างเงี้ย
ราชาผู้เป็นอมตะแล้วเนี่ย
เฮ้ย
What if ราชาผู้เป็นอมตะ
เล่นต้องเล่นให้ถึงที่สุด
เล่นให้ถึงที่สุดถ้ามันกดยอมแพ้มึงก็อย่าไปกดนะเว้ยน็อตมึงอาจจะมีสิทธิ์
คอนมึงยังคอนไม่ได้เลย
อยู่ไหน
ไอ้นั่นจะไปเอาป้อมอ่ะ
อยู่ไหนกัน
ใช่เหรอแถวโดนป้อมตีตายหรอกน็อต
ใช่
กูไม่ไปกันด้วย
เฮ้ย
อย่าตีกูนะกูจะวิ่งเล่นเลยอย่าตีกูนะ
ทำลายโลกต้นไม้ด้วย
บ๊ายบายเพื่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ยคีปมันไม่โหดจัง
อย่ายิงกูกูจะวิ่งเล่นเอาวะ
คีบตีมึงอะน็อต
ยิงกระจายด้วย
อีคีบตีมึงอะ
ดูมันเล่นดูมันเล่นได้ ไม่รู้ซะแล้วว่าเล่นกับใคร
เมื่อกี้คีบตีมึงอะน็อต
นี่
รู้สึกไง ไอ้คีบไม่ยืนอยู่กับเพื่อนกู
มานี่ เอ๊ะ
ลากเขาไปฆ่าตัวเอง
อย่า
เอาบอลแหลกระยะไกลต่อเลยไหมจังหวะนี้
ฮะ
โอ้โหได้ดาบ3-4แล้ว บอกเลยโหดมาก
เฮ้ยทำไมไอตัวตะวันมันตีแรงจังวะ
กูโหด
โอ้มึงกระจอกเองอะน็อต
นี่นะพลังโจมตีตั้ง60เลยนะ
กู200แล้วเนี่ย
โอ้ไอตายคนละระดับเลยกระดูกคนละเบอร์เลยเนี่ย
ไม่มันอัดอยู่
นี่ยังคอนไม่ได้เลยเนี่ยอีกตั้งครึ่งนาที
ไม่มีใครกันป้อมเลยเหรอ
เนี่ยม้าเนี่ยทั้งสองตัว
ปงป้อมไม่กันเนี่ยกูปล่อยคิวนะเว้ย
ทำไมมึงยืนชิวอย่างวะตะวัน จื้อ
เออ
โอ้ยเปิดแอนเจนไนเตอร์แล้วมึงก็ยืน
อะไรวะเนี่ย
บวกเลยก็ได้เนี่ย
ไอ้น็อตไปตีคีบเร็วไอ้น็อตไปตีคีบ
อะไรเนี่ย
ว่าอะไรว่าอะไร
คลิปทำไมมันโหดจังวะ
อาบน้
ใครมาวะ
ใครวะ
ำดึงคีบเลยน็อตน็อตน็อตอย่าน็อต
อ้าย ultimate อะไร ultimate Q เออลืม
โดนคีบฆ่าตายเลย
โอ้ลืมอ่ะกดอะไร ultimate Q ไปกดไอตัวไอ้นั่นไอตัว Windows เฮ้ยบันทึกสถิติสำเร็จแล้ว อะไอ้กูเล่นแบบบันทึกเหรอ
มันแค่ขึ้นอย่างนั้นมันขึ้นไปเฉยๆมันไม่บันทึก
โอ้ย
น็อตมันเล่นด้วยมา
โคตรเถื่อน
วันนี้ก็
เมื่อขึ้นเถื่อน
เล่นให้ดูแค่นี้แล้วกันนะ
โอเคครับ
โอ้ยพอละแค่นี้ก็เหนื่อยตายละ
แล้ววันนี้สวัสดีครับผมแหมสำหรับ
สวัสดี
ไพโซเนอร์วันนี้กับ Shadow Blade
สวยงาม จริงๆสวยงาม
ครับถ้าใครอยากจะเอาผมไปปั๊มเล่นก็แอดมาได้นะนี่ครับชื่อนี้เลยครับ
โอ้โห
นะนี่ครับชื่อทั้ง3คนนี้ครับเอาไปเลยแล้วก็คุณ K00423 อีกคนนะฮะ ส่วนนี้บ๊ายบายครับ